รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้เรียกพันธุ์อะไรนะคือภูมิปัญญาของคนไทยอันล้ำลึก นี่คือของจริงครับแม่น้ำสองสีชัดเจนมากๆขอโทษเมื่อกี้ร้องเพลงหรือสวดมนต์นะและตัวแม่เหมือนทาแป้งเลยเนาะพี่วันเพ็ญเนาะรสชาติเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อร่อยจริงๆ
สนับสนุนโดย นมไทยเดนมาร์ก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมครับล่องสราญจานสง่าได้พาทุกท่านมารู้จักจังหวัดอุทัยธานี ผ่านเส้นทางแห่งสายน้ำ เริ่มจากพื้นที่ต้นน้ำณป่าห้วยขาแข้งสู่พื้นที่กลางน้ำในเขตอำเภอเมืองที่ยังคงมีชุมชนเรือนแพเคียงคู่กับแม่น้ำสะแกกรัง ตอนนี้เราเดินทางมาสู่พื้นที่ปลายน้ำณท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ที่แม่น้ำสะแกกรังจะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท วิถีชีวิตของคนปลายน้ำก็มีความน่าสนใจไม่แพ้พื้นที่อื่นๆของจังหวัดอุทัยธานีเลยล่ะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปเอากุ้งเอาปลามาจากไหน
ชัยนาทครับ
ที่ชัยนาทในแม่น้ำ
ในแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ
เจ้าพระยาแล้วไปหาตอนไหนเนี่ย
ไปหาตอน5 โมงเย็น
5 โมงเย็นถึ
เมื่อวาน
งกี่โมงถึงกี่ทุ่ม
ถึงเที่ยงคืนอันนี้ได้ตอนเช้านี่
เมื่อเช้านี้เอง
ครับ
โอ้ ปลาอะไรครับ ปลากดคังคุณลุงช่วยชูขึ้นมาสูงสูงอวดตากล้องเลยอวดท่านผู้ชมเลยปลากดคังอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
โอ้นี่หนักประมาณกี่กิโล
ประมาณ5 โลครับ
ขอโทษปลาตัวใหญ่แบบนี้คุณลุงไปหามาได้ยังไงเอาอะไรไปจับ
ก็ ลงเบ็ด
ฮะ
ปลาดุกลงเบ็ดปลาดุก
ลงเบ็ดไหนมีเบ็ดโชว์ไหม
เบ็ดตัวขนาดนี้
เบ็ดเป็นยังไง อ๋อแค่นั้นน่ะเหรอฮะ
ครับ
ว้าว ฤดูหาปลาของแม่น้ำเจ้าพระยาแถวมโนลมเนี่ยฤดูเดือนไหนที่ปลาชุมที่สุดแล้วเราหาแล้วได้เยอะที่สุด
หน้าน้ำลดครับ
ช่วงนี้เลยใช่ไหม
ช่วงนี้แหละครับ
อ๋อแสดงว่าผมมาถูกช่วง วันนี้ได้เยอะไหม ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำอะไร
สแกกังครับ
สแกกลางแล้วไหลมาเจอแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห
ครับ มันสองสีครับเขียวกับแดง
เขียวกับแดงอันไหนเขียว
สแกกังเขียว
สแกกลางเขียวเป็นน้ำใสๆ
ใช่ฮะ
มันเลยแล้วแดงคือน้ำขุ่นๆจากแม่น้ำเจ้าพระยาเขาเลยเรียกว่าแม่น้ำสองสี
ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา สองสี
ปลาที่อยู่ในแม่น้ำสแกกังที่เป็นสีเขียวเพราะน้ำใสกับปลาที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันมีความต่างกันไหม
คือว่าปลาทางนู้นมันเหมือนปลาเลี้ยงนะฮะ
อ๋อเพราะน้ำมันนิ่ง
น้ำมันนิ่ง
และน้ำมันใสด้วย
ครับพอมันออกมานี่ก็คือเป็นปลาแม่น้ำเจ้าพระยามันก็จะกิน ดีกว่ากัน
ดีกว่าอันไหนอร่อยกว่า
ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาอร่อยกว่า
อร่อยกว่า แว่นลุงจ้าบมากเลยอ่ะ จับกุ้งสองมือไม่ใช่จับปลาสองมือ ว้าว แบบนี้เลยเห็นอยู่แต่ในหม้อต้มยำไม่เคยเห็นสดๆแบบนี้ในกระมังนั้น กุ้งประมาณกี่ตัว
11 ตัว
โอ้โหเยอะนะ11ตัวเนี่ยขายเป็นเงินได้เท่าไหร่
ก็1,000 กว่าบาท โลละ700
โลละ 700งั้นไปแล้วนะครับไม่มีเงินซื้อ
ครับ
<laughs> ผมไม่เชื่อครับว่าปลาตัวนี้หนัก5กิโลโอ้ย โอ้โหไม่ใช่5กิโลแล้วคุณลุง
5 กิโล
ผมว่า6เดี๋ยวเราไปพนันกันไหมเห็นมาเล่นการพนันอีกแล้ว ผมว่า6กิโล โอ้โห ชื่อปลา
กดคัง
คัง ปลากดคังคุณลุงปลาตัวนี้คิดว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่จึงโตขนาดนี้
ก็อยู่ประมาณ4 ปี 5
4 ปี 5 ปีไปคุณลุงไปผมไปช่วยขาย เรามีเจ้าประจำรับซื้อไหม ทายสิครับว่าปลาตัวนี้หนักกี่กิโล ไหมคะกี่กิโลครับอย่าเพิ่งดู ประมาณ
5 โลกว่า
5 โลกว่า5 โลครึ่งเจอกันครึ่งทางเมื่อกี้ผมบอก6ลุงบอก5 5 โลครึ่งถูกทั้งคู่ ร้านขายปลาเจ๊บรรเพนอยู่ไหนเนี่ย อ้าวอยู่นี่เองเหรอพี่บรรเพนสวัสดีครับโอ้โหตามหาทั่วตลาดมโนลมเลย
ตัวตลาดมโนรม
โอ้โห
ค่ะอาจารย์
พี่ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
โหอาจารย์ขายมาสัก10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วแล้วปลาที่เอามาขายส่วนมากเป็นปลาอะไร
ของเราจะมีปลาแรดปลาสวายปลาเทโพปลาดุก
ไหนผมขอดูปลาแรดนิดนึง ขายแต่ปลาแรดปลาอื่นไม่ค่อยได้ขายเลยนี่เป็นปลาทั้งหมดที่เลี้ยงอยู่ในกระชังของพี่วันเพ็ญ
ของเราจะมีกลุ่มผู้เลี้ยงปลาแรดจังหวัดอุทัยธานี
เหรอฮะ
ค่ะ
พี่วันเพ็ญเป็นหนึ่งในนั้นนี่ใครครับเนี่ยคนนี้
เพื่อนเพื่อนที่รู้ใจ
ใหญ่ๆก็คือสวายกับปลาแรด พี่วันเพ็ญช่วยยกปลาสวายขึ้นมาให้ผมดูสักตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งดิ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม ปลาตัวนี้เนี่ยลองกะคำนวณซิว่าใช้เวลาเลี้ยงกี่ปี
อันนี้2 ปีค่ะ
2 ปีแล่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้เหรอฮะ
เราจะแล่เนื้อขายเป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่าบางคนก็ทานไม่หมดทั้งตัวนะคะก็สามารถซื้อได้น้อยๆได้
ใช่ พี่เพนเขาส่วนมากเอาไปทำอะไรกิน
อันนี้เขาจะไปแกงเผ็ดแกงส้มต้มยำได้นะคะทำเป็นปลาร้าหลนอะไรเงี้ย
ชิ้นเนี้ยโต๊ะลองชั่งซิประมาณเท่าไหร่
อันนี้เพียง20 บาทเองค่ะ
โอ้ถูกมากเลย20 บาท
20 บาทอาจารย์เดี๋ยวเชิญอาจารย์ไปที่กลุ่มนะคะของเรามีผลิตภัณฑ์แปรรูป
เราจะเดินไปหรือนั่งเรือไป
เราต้องนั่งเรือไปค่ะ
นั่งเรือไปนะฮะ
ต้องชมวิถีชีวิตของคนในชุมชนเราก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่ขายปลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปกันเนาะ
ค่ะอาจารย์ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ ดูแลน้องสาวดีๆนะครับ ผมพยายามจะหาปลาลิ้นหมาตอนนี้ผมเจอแล้วลิ้นหมา แลบลิ้นสิลูกแลบลิ้น ใครเห็นปลาลิ้นหมาบ้าง อ้าว หายาก หายากมากๆเลยและปลาลิ้นหมาเนี่ย ทำไมตัวมันแบนๆตอนแรกผมนึกว่ามันเอาไปวางไว้บนถนนแล้วรถไปทับมันแล้วมันแบนไม่ใช่ใช่ไหม เป็นพันธุ์ของเขาแบบนี้เลยอันนี้เอาไปชุบเกลือแล้วก็ไปตากแห้งเขาเรียกปลาลิ้นหมาแดดเดียว คุณผู้ชมครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทำไมเรียก ปลาลิ้นหมา ลักษณะของเขาเป็นแบบนี้จริงๆฮะกิโลละ300ถือว่าถูก ของหายาก เดี๋ยว นี่ประมาณเอาไหนลองชั่งดูซิกี่กิโลเอาหมดเนี่ยเอาหมดนี่เลย เอาหมดนี่เลยเหมาเลย3 ขีด 3 ขีดกี่บาท
90 บาท
90 บาทโอ้โห เดี๋ยวเราจะลองเอาไปปกติเอาไปทอดใช่ไหมฮะเอาไปทอด กินกับข้าวร้อนๆขอบคุณนะครับ90 บาทเดี๋ยวทีมงานมาจ่ายนะครับขอบคุณครับ นี่คือของจริงครับแม่น้ำสองสีชัดเจนมากๆ GI ปลาแรด แรดตัวแม่ เหมือนทาแป้งเลยเนาะพี่วันเพ็ญเนาะ
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล คอดี้ไทยไบโอเทค
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังร่องเรือมาที่จุดค้นพบ ประจบกันระหว่างแม่น้ำสแกกังกับแม่น้ำเจ้าพระยาซ้ายมือของผมที่เห็นอยู่นี้เป็นเกาะนะครับเป็นเกาะที่แม่น้ำสแกกังล้อมไปทางด้านซ้ายมือแล้วฝั่งตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือของจริงครับ แม่น้ำสองสีชัดเจนมากๆนั่นคือสแกกังที่เป็นสีเขียวๆแต่จริงๆแล้วคือความใส แต่นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นสีขุ่นๆออกสีส้มๆแดงๆไหลมาบรรจบครบรอบกันแล้วนี่เป็นบทพิสูจน์ว่าบริเวณที่เราร่องเรือผ่านมาเมื่อสักครู่นั้นเป็นเกาะแล้วมีแม่น้ำสแกกังไหลผ่านมาตรงนี้แล้วมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยานี่สองสีชัดเจนมากเลยครับท่านผู้ชมครับ พี่เพนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ที่ผมนั่งแพผ่านมานั้นเป็นล้วนเป็นกระชังหมดเป็นของชาวบ้าน
ค่ะที่เป็นสมาชิกในกลุ่มของเรา
แล้ว เป็นสมาชิกในกลุ่มมีประมาณสักกี่คน
ของหนู85 ราย
85 รายเยอะมาก
ค่ะ
ใครเป็นคนมาดูแล
ในส่วนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากประมงหน่วยงานภาครัฐในเรื่องของพาณิชย์จังหวัดมาช่วยดูแล
เหรอฮะ พาณิชย์จังหวัดด้วยเหรอมาดูแลเรื่องนี้
อ่า ค่ะ ดูแลเรื่องนี้ด้วยเพราะของเราได้
อ่ะ
GI ไง
GI มันยังไงครับพี่วันเพ็ญ
เดี๋ยววันนี้โชคดีอาจารย์โชคดีมากนะคะที่พาณิชย์จังหวัดหัวหน้าพาณิชย์จังหวัดท่านมาด้วย
โชคดียังไง จริงอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ท่านเป็นคนอธิบายเรื่อง
ไหนอยู่ไหน
GI ให้ละเอียดนะคะ
เอ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โหท่านเป็นที่
ครับ
เชิญค่ะอาจารย์
จังหวัด
ครับ
โอ้ท่านชื่อชัยรัตน์
โอ้ ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยผมโชคดีจริงๆอย่างที่พี่เพนบอก
ค่ะ
GI ถ้าพูดเป็นภาษาไทยหรือแปลภาษาไทยแปลว่าอะไร
คือเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ครับมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ส่วนตัวของมันในแต่ละสินค้า
ฮะ ในพื้นที่นั้นๆ
ใช่ครับในพื้นที่นั้นนะครับคือสินค้าตัวเนี้ยถ้าไป ผลิตในพื้นที่อื่นหรือปลูกในพื้นที่อื่นจะไม่ใช่สินค้า GI เพราะว่าคุณภาพแล้วก็คุณสมบัติมันจะไม่ได้
ผมยกตัวอย่าง ส้มโอขาวแตงกวา
ครับที่ชัยนาท
มโนลมที่ชัยนาท
ครับ
ถ้าเอาไปปลูกยะลาหรือแม่ฮ่องสอนเกิดเหมือนกันแต่รสชาติไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ ใช่ มันจะมีอย่างส้มโอที่นครชัยศรีก็มี
ก็ก่อนนั้นเขาก็ได้ GI ของนครชัยศรี
นะครับหรือมะขามหวานเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ก็เป็น GI
อันนั้นก็คือ GI หรือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วที่นี่ได้ GI ปลาแรด
มาแรก
ปลาแรดครับ
ปลาแรดที่ได้ GI เพราะปลาแรดที่นี่มันต่างจากที่อื่นยังไง
ที่นี่คือปลาแรดที่นี่เราเลี้ยงในกระชังนะครับเราจะมีเอกลักษณ์ของอุทัยธานีนะครับปลาแรดลุ่มน้ำสแกกลางอุทัยธานีนะครับเกล็ดหนาหน้างุ้มเนื้อนุ่มแน่นหวาน
โอเค
คือเมื่อเราส่งเสริมให้สินค้าตรงนี้เป็นสินค้า GI แล้วเนี่ยคือมันจะมีการสร้างมูลค่ามาส่งเสริมให้กลุ่มเนี่ยมีกระบวนการการทำแปรรูปนะครับมีกระบวนการด้านการตลาดต่างๆเพื่อเพิ่มมูลค่าและก็เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
แทนที่จะขายปลาแรดตัวเป็นๆแต่เอาปลาแรดมาแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ครับ ครับผม
เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์
ครับ ครับ
โดยพาณิชย์จังหวัดเป็นคนดูแลอยู่ขอบคุณท่านชัยรัตน์มากๆเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ตัวนี้ตัวอะไรแรด
แหนมปลาแรดไอ้ตัวนี้
แรดตัวแม่อีกอันหนึ่งที่ผมสนใจตัวนี้คืออะไรเนี่ย
ตัวเดียวกันค่ะแต่ตัวละ
อ๋อ
คนละแพ็กเกจ
อยู่คนละแพ็กเกจ
ใช่ค่ะแพ็กเกจ
โอ้นี้ดูดีมีตระกูล
อันนี้ขึ้นห้าง
นี่ขึ้นห้างเสร็จแล้วก็เอามาทอดเป็นแบบนี้เอามากว่าจะมาทอดได้เนี่ยใช้เวลากี่วันฮะ
ค่ะ อาจารย์ชิม อาจารย์แค่2 วันก็ รสชาติก็จะเป็นแบบที่อาจารย์จะทานเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมครับ
จะเปรี้ยวพอดี
เวลากินแหนมกินปลาส้มแล้วถ้าไม่ได้กินกับพริกขี้หนูนะอรรถรสมันไม่ได้เลยนี่คือพริกขี้หนู
อ๋อ
อร่อยมาก อร่อยจริงๆพี่เพนไม่ได้ยอนะ
ค่ะ ค่ะ
มันพอดีมันกลมกล่อมรสชาติแล้ว ที่ผมชอบมากคือไม่เค็มอันนี้เป็นลักษณะที่แกะออกจากใบตองแล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วในนี้ปลาแรดนี่เขาบอกว่าปลาร้าด่วนทำไมชื่อปลาร้าด่วนล่ะ
อาจารย์ปลาร้าของเรานะคะจะหมักไม่นานหมักแค่7 วัน เนื้อปลาของเราจะเป็นเนื้อปลาสด
เนื้อปลาสด
ที่เรามาหมัก
เอามาหมัก
น้ำเกลือนะหมักก็เกลืออาจารย์แล้วก็พอ7 วันเราก็จะมาล้าง3น้ำน้ำ1เราล้างด้วยน้ำแกงส้ม
แค่ 7 วันเองเหรอ ครับ
น้ำ2น้ำ3ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วจึงมาเค้าข้าวคั่วแล้วก็ฟรีซซีลสุญญากาศอาจารย์แค่เอาไปทอดซอยพริกซอยหอมบีบมะนาวน้ำลายไหล
โอ้โห แรดแน่ๆแค่ได้ลอง
แค่ได้เลย ค่ะ
นี่แล่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้เหรอฮะ
จะเป็นเนื้อแบบนั้นเลยค่ะอาจารย์
เป็นเนื้อแบบนี้เลยเป็นปลาร้าที่ทำจากปลาสวาย
พอหนูแล่เสร็จแบบนี้ปุ๊บหนูก็จะบ้างให้มันลึกหน่อยอาจารย์แล้วก็จะมาหมักน้ำเกลือไว้7
ครับผม
วันเราก็จะมาค้าข้าวคั่วนะคะคราวนี้อาจารย์เนี่ย
อ๋อเอามาคลุกแบบนี้เหรอครับ
นี่ คลุกแบบนี้เลยค่ะอาจารย์เนี่ย
อุ้ย อันนี้ข้าวคั่วเหรอครับ
ค่ะอาจารย์
ทำไมละเอียดจังเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเปลือกค่ะอาจารย์แล้วเอาไปคั่วทั้งเม็ด
อุ้ยไหนไหน
แล้วก็มาบดอาจารย์ดมเลยค่ะหอม
ขอหอม อุ้ยท่านผู้ชมครับนี่คือเสน่ห์ของปลาร้าว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยขึ้นอยู่กับข้าวคั่วแล้วข้าวคั่วนี้เป็นข้าวคั่วใหม่ๆ
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใหม่ๆหอม
ข้าวคั่วเป็นข้าวเปลือกเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าค่ะอาจารย์
เอาข้าวเปลือกข้าวเจ้าไปคั่ว
คั่วให้หอม
สุกเสร็จแล้วเอามาตำแหลกอย่างนี้เลยแสดงว่านี้เป็นทั้งแกลบและเป็นทั้งเม็ดข้าวด้วยอยู่ในนี้อ่ะมาคลุกแล้วไง
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์พอเราหมักคลุกไปอย่างนี้เสร็จชุบเนี่ยรสชาติจะทำให้ปลาร้าของเรามีรสเปรี้ยวขึ้น
อ๋อ
จากข้าวเนี่ยจะทำให้เปรี้ยว
สาเหตุที่มันเกิดความเปรี้ยวครับท่านผู้ชมเพราะเกิดจากการ ferment หรือการหมักนั่นเองเพราะข้าวคือแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตพอเราหมักไว้มาเจอเกลือมันจุลินทรีย์มันจะค่อยผลิตสารหลายตัวออกมา
ค่ะ
โดยเฉพาะเป็นกรดแล้วมันก็เลยทำให้เกิดการลดเปรี้ยว นี่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่ใช้กรรมวิธีในการถนอมอาหารที่แยบยลมากๆ เหมือนทาแป้งเลยเนาะพี่วันเพ็ญเนาะ
ไปใส่ ค่ะค่ะ
อันนี้ทำเสร็จแล้วขอเอากลับนะ
นี่เราก็ ค่ะอาจารย์ได้ค่ะอาจารย์ นะคะอาจารย์นี้ปุ๊บ จริงๆเราจะมีเครื่องซีลสูญญากาศ
อ๋อครับ
อย่างนี้เป็ดปุ๊บเราจะใส่ทำเครื่องซีลสูญญากาศเพื่อสูญญากาศให้ลูกค้าเอาไปโดยที่ไม่ให้มีกลิ่น
อ๋อ ครับ ครับ
ในรถเวลาจะไปรถเก๋งรถ
ถูกต้อง
ท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่
ขึ้นเครื่องบินด้วย
สามารถขึ้นเครื่องบินอะไรก็ได้ก็แล้วแต่จะไม่มีกลิ่น
ท่านผู้ชมครับผมจะบอกว่าการซีลเพื่อไล่เอาอากาศออกไปจากบรรจุภัณฑ์ตัวอาหารนั้นเป็นการไม่ให้เกิดออกซิเจนและอากาศอยู่ในเนื้อปลาหรือในวัตถุดิบนั้นๆพอมันไม่มีอากาศปุ๊บ จุลินทรีย์เชื้อแบคทีเรียก็ไม่เกิดไปทำปฏิกิริยากับตัวอาหารมันก็เลยทำให้ไม่บูดเน่าแล้วเก็บอาหารไว้อย่างยาวนานผ่านไปไวเหมือนโกหกก็จะออกมาแบบนี้ล่ะครับ จริงไม่จริง เห็นไหม
ไทยเป็นเมืองวิไล
ขอโทษเมื่อกี้ร้องเพลงหรือสวดมนต์นะ รสชาติเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อร่อยจริงๆ
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกต น้ำมันพีที บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด
ไทยเป็นเมืองวิไลจะไม่ได้ไกลจะมีมนต์ขลังมีมนต์ตกเขาสแกกังธรรมยาพายเรือชื่อดังแถมยังมีคำสวยงามนับพัน
ขอโทษเมื่อกี้ร้องเพลงหรือสวดมนต์นะ
สวดไม่ทัน
วันนี้เพิ่งร้องครั้งแรกเลย อยู่เมืองอุทัยมีความภาคภูมิใจกับอะไรกับการเป็นคนอุทัย
มันดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเราเกิดที่นี่ เกิดที่อุทัย
เอ้าก็ไปเกิดที่อื่นไม่ดีเหรอ ผมเกิดชัยภูมิผมก็ดีนะ เกิดอุทัยดียังไงอะ
ดีอุทัยอ่ะ
ดียังไง
อุดมสมบูรณ์ดี
โอ้ความอุดมสมบูรณ์คืออวบระยะสุดท้าย ป้าลองเล่าวิถีชีวิตของป้าตอนเป็นเด็กๆแล้วอยู่ริมแม่น้ำมันมีความสุขยังไงอะ
มีความสุขมากค่ะเพราะว่าอยู่แพ กินในแพนอนในแพ <laughs>
และปัจจุบันนี้ป้ายังอยู่ในแพอยู่ไหม
ไม่อะ
ไม่อยู่ค่ะขึ้นบ้านแล้วค่ะ
ขึ้นบ้านทำไมขึ้นจากแพไปอยู่บน
ไม้ลูกบวบมัน
บก
ก็ลูกบวบแพงค่ะ
แพง
อ๋อลูกบวบ
ไม้ไผ่อะค่ะ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ที่สอดเข้าไปใต้แพมันแพงขึ้น
ค่ะค่ะ
เลยขึ้นไปอยู่บนบกซะเลย
ค่ะค่ะ
แม่น้ำสแกกรังตอนสมัยป้าเป็นเด็กเนี่ยมันต่างจากปัจจุบันนี้ยังไง
เหมือนเดิมค่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่จริงอ่ะ
ไม่เหมือนเพราะเมื่อก่อนนี้สะอาดเดี๋ยว
เนาะ ตีกันก่อนดีไหมฮะก่อนให้คำตอบ
อ้าวก็ป้ารู้ว่ามันไม่เหมือนน่ะเมื่อก่อนนี้มีอย่างนี้หรือเปล่าเลี้ยงปลากันหรือเปล่าอะไรกัน
เออ
แต่ก่อนไม่ไป
หรือเปล่า
ใช่ไหม
เลี้ยง
มัน
ไม่มี
ปลา
ไม่มี
ที่ก่อนเนี่ยเลี้ยง
บริสุทธิ์
เออ
ปลาเลี้ยง
แต่ไม่ได้เลี้ยงในกระชัง
แต่น้อย เลี้ยง
น้อย
เหรอเอาจริง
แต่เมื่อก่อนนี่เป็นกระชังไม้ด้วย
มันเป็นไม้อยู่ใต้
เป็นกระชัง
เอาเห
แพ
ไม้
รอ
มีแพแบบนี้แล้วมีกระชังอยู่ใต้ถุน
ค่ะ
อยู่
แพ
ใช่ใช่
ใต้ถุนแพเหมือนกับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ใต้ถุนบ้านน่ะเนาะ
ค่ะ
อ่า
นี่เราเลี้ยงปลาโอ้นั่นเป็นวิถี
ค่ะ
สมัยนั้น
ค่ะ
เหรอ
รุ่นเตี่ย
แล้วน้ำจะสะอาดกว่านี้เมื่อก่อนป้าจำได้ไหมป้ากินน้ำในแม่น้ำสแกกัง
น้ำสะอาด ค่ะ
ใช่
ไม่มีน้ำขวดแบบนี้หรอก
แกว่งส้ม
แกว่งสันส้มอาบ
ไม่มี
ค่ะ
เอิบที่นี่เลย
ค่ะ
มีความสุขมาก
มากเลยค่ะ
หลังจากเอามาทอดแล้วปลาแรดกระเทียม พริกไทยแบบนี้แล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรผมจะลองเจาะดูสำหรับปลาแรดก่อนนะฮะชิมรสดูโดยไม่ใส่น้ำจิ้ม ก่อนที่เราจะจิ้มซอสหรือเอา น้ำจิ้มมาราดกับอาหารชนิดนั้นๆควรจะกินสดๆก่อนเหมือนที่ผมกินเมื่อสักครู่นี้ ผมกินปลาแรดทอดกระเทียมพริกไทยก่อนรสชาติเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่คำที่สอง ถ้าผมใส่น้ำจิ้มลงไปเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วรสชาติจะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะมีความเค็มความเปรี้ยวรสเผ็ดเสริมเข้ามาแต่อย่าลืมนะครับว่า น้ำจิ้มถ้าเรากินบ่อยๆแล้วเราเติมลงไปมากๆโซเดียมที่อยู่ในน้ำปลาเกลือที่ใส่ลงไปมันจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงหลีกเลี่ยงการใช้น้ำจิ้ม ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้แล้วรสชาติอาหารให้เป็นตามธรรมชาตินะครับสำหรับปลาแรดแล้วต้องยอมรับนะครับว่าเป็นปลาน้ำจืด ที่มีโปรตีนที่มีคุณภาพเพราะบ่งบอกถึงกรดอะมิโนที่ดีและย่อยง่าย กรดอะมิโนจำเป็นที่ในปลาน้ำจืดปลาทะเลเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายนั้นสร้างเองไม่ได้จำเป็นต้องได้จากอาหารที่เรากินเข้าไปหนึ่งในนั้นก็คือปลานั่นเอง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเป็นพิเศษแต่จริงๆแล้วปลากินได้ทุกเพศและทุกวัย สิ่งที่ผม ควานหาและตามไปหาซื้อซึ่งหายากมากนั่นก็คือปลาลิ้นหมาผมจะลองชิมดูขออนุญาตใช้มือที่ล้างแล้ว โดยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม ปลาลิ้นหมาแดดเดียวที่ซื้อมาจากตลาดมโนรมเมื่อเช้านี้แล้วเอามาทอดด้วยน้ำมันที่มีคุณภาพรสชาติจะเป็นยังไง คุณผู้ชมครับ ปลาลิ้นหมาเวลาเอามาทอดแล้วเนี่ยกินได้ทั้งกระดูกกินได้ทั้งก้าง เพราะก้างของเขาอ่อนมากเลยอันนี้คือตัวศีรษะของปลาลิ้นหมาผมจะลองเคี้ยวดู กรอบ อร่อย เนื้อเขาจะคล้ายๆกับปลาเนื้ออ่อน แต่ของเขาจะแน่นกว่า แล้วก็ตัวเขาจะบางเนื้อแม้ว่าจะน้อยกว่าก็ตามแต่เนื้อของเขาอร่อยมาก อร่อยจริงๆ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันผสมตราเอเมอรัลด์